อ่ะปล่อยเช่าสี่หมื่นพี่มัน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 ถูกครับแต่ว่ามันถูกครับพี่มันมันไม่ได้แพงครับรุ่นเนี้รุ่นนี้แพงน้องเพราะว่าสร้อยสร้อยไปกลิ่นตรงสร้อยมีกลิ่นส้มยูสุด้วยใช่พี่จับมา่กินติดมือเลยใช่มันมีกลิ่นส้มยูสุฉะนั้นพี่ต้องบอกว่าตรงบริเวณเนื้อเนี่ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเนื้อผงส้มยูสุโอ้โหเอาไหมอ่ะสี่หมื่นนะกระเดงพี่น้องอ่ะ แล้วอีกอย่างผมผมีอ่ะผมมีอันนี้่อาปล่อยเอาปล่อยอ okay, นะหลวงปู่หลิวใครรหลวงปู่หลิวเนี่ยเอามาองค์งนึงองค์นึงกับปล่อยเช่าอะปล่อยเช่าอ่ะองนี้ปล่อยเช่าเลยของดีของดีนี่ของดีของดีมาให้ดูครับของแท้นะครับ <S 2> <S 2> <S 2> แท้ไม่ใช่ของแท้แท้ดิของใครอ่ะหลวงพ่อนั่งอย่างนี้มาสองวันแล้วยังไม่ขยับไปไหนเลยเนี่ยไม่ใช่ของแท้เหรอ <S <S เอาจริง ังนั่งอยู่นี่ไม่เดินไปไหนเลยสองวันแล้วเนี่ยอ่ะของแท้ครับโดนเตียนด่าหลบปูหลิวครับไม่ค่ะเฮ้ยบอกก่อนนะครับัอหลบปูหลิวนะครับพครพแซมเอ้เราเอามาทำไมเออก็มันเอามาลืมไว้แล้วไอ้เค็นก็เลยมาฝากไว้ที่นี่โอ้ยแว่นตาเนี่ยของใครก็มาไม่มาเอาไหนกายก็เนี่ยปล่อยเช่าปล่อยเช่าเลยเดี๋ยวปล่อยแอคก็ดูเช่าเลยก็าพยแซม เอาไงอ่ะปล่อยอ่ะเอาแบบกันเองเลยกันเองเลยห้าหมื่นองนี้อ่ะหลวงปู่หลิวเอาไหมหลวงปู่หลิวหลวงปู่หลิวไม่เท่าไหร่ไอ like ้สายคอคอเหม็นเฮี tá, ้ยอะห้าหมื่นปล่อยมันเป็นกลิ่นส้มยูสุที่ตรงตรงตรงที่ห้อยตรงเนี้ยมันจะมีกลิ่นส้มยูสุเป็นกลิ่นอายของความญี่ปุ่นนิดนอ่ะห้าหมื่นปล่อยเลยพร้อมสาย เอาไปดมได้อ่ะจับไปดมได้หืมอ,อ่ะห้าหมื่นอ่ะปล่อยเลยห้าหมื่นรับรองว่าเปรี้ยวยันกลิ่นสายห้าหมื่นอ่ะปล่อยปล่อยกันเลยห้าหมื่นอ่ะใครเอาอ่ะใครเอาทักไ,เไปเพจมาเลยอ่ะใครเอาปล่อยเลยอ่ะง่ายๆเลยกันเองกันเองกันเองอ่ะผมขายไม่ได้ปล่อยปล่อยหมดนะเคราะดูว่าใครจะเอาจะไปบูชงบูชากัน <c oughs> ของดีเอาไปอ่ะ เอาเนี่ยในห้าหมื่นเนี่ยได้ปล่อยกันเองแล้วห้าหมื่นพอเอาไว้เนี่ยให้ฟรีอย่างเครืองห้าร้อยเอาแต่กรอบอุ้ยย่าดูถูกเว้ยดูถูกพระดีเว้ยบอกให้นะครับองค์นี้นี่เขาหากันที่ปับโทษจะบอกให้แสนหนึ่งยัง,ยงหาซื้อไม่ได้ผมจะบอกเลยจริงโทษไม่มีหรอกพระองค์ไหนปล่อยพร้อมกับสายที่มีกลิ่นส้มยูสุไม่มีผมจะบอกคนดูให้เลยจริงโทษจริงห้าหมื่นนะปล่อยเลย ปล่อยเลยเอาเอาไว้เอาไหเนี่ยนะแสนห้าแสนห้าเน่เอาปล่อยห้าหมื่นพอเอาแต่ถ้าเอาเยอะไปเดี๋ยวรวยไม่อยากขายพาร์ไม่อยากขายพาร์กินไหมเอาจริงจริงไม่ขายพาร์กินผมไม่ขายพาร์กินอยู่แล้วแต่ห้าหมื่นอ่ะอ่าถามถามถามารยเด็กคนนี้ดีกว่าอันนั้นอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่ออ่าถามเด็กคนนี้เอาตอนมีแม่เบอร์ครับพี่ชายเฮ้ยจะมาดูตรีมพี่หรอเนี่น้องดูสตรีมพี่เอ่อบ้าไปแล้วเข้ารถสตรีมพี่หรอเนี่ อาหาเข้าแล้วพี่เข้าไปยังเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วพี่มีพระองค์หนึ่งปล่อยต่อเอาป่ะปล่อยเช่าป่ะห้าหมื่นนะพี่พี่พี่เอาป่ะฟังกูดี่เฮ้ยอะไรน้องอะไรเนี่ยอีแบงมันพระใครพระมันจะมาอะไรอะจะมาเฮ้ยของกูอะไรอ่ะน้องพี่ของผมพี่ชายพี่ปล่อยเช่าพี่ปล่อยเช่าห้าหมื่นพี่ห้าหมื่นอ่ะกันเองอะสี่หมื่นอ่ะปล่อยเช่าสี่หมื่นพี่มัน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 ถูกครับแต่ว่า มันถูกครับพี่มันมันไม่ได้แพงครับรุ่นเนี้รุ่นนี้แพงน้องเพราะว่าไม่แพงสร้อยเป็นกลิ่นตรงสร้อยมีกลิ่นส้มยูสุด้วยใช่พี่จับมาพี่กินติดมือเลยใช่มันมีกลิ่นส้มยูสุฉะนั้นพี่ต้องบอกว่าตรงบริเวณเนื้อเนี่ยมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเนื้อผงส้มยูสุโอ้โหเอาไหมอ่ะสี่มือนะกันเองพี่น้องอ่ะดีครับมันของผมพี่ของผมพี่ของของมึงเนี่ยมันจะของมึงยังไง ก็จริงมันจะของมึงยังไงก็เข้าใจถ้าของมึงต้องอยู่ที่มึงถูกไหมถ้าถูกอ่ะอันนี้อยู่กับพี่ก็คือจะขอของมึงได้ไงก็ถูกของพี่แต่โอ้พี่ผมฝากพี่เทนเอาไว้บ้านพี่เพราะเดี๋ยวผมไปเอาถูกไหมมันจะมาพูดอย่างนั้นไม่ได้น้องมาอะไรมาฝากปล่อยเช่าไหมปล่อยเช่าปล่อยเช่าอ่ะจอเอาไปไหมพี่จอไม่ไม่ปล่อยครับอันนี้ไม่ปล่อยอันนี้ไม่ปล่อยมันมีค่ามค่าทางจิตใจราคาเพื่อไอ้ะขอเช่าแบบราคาเพื่อนได้ไหมอ่าวไปเท่าไหร่เพื่อนอยากขายเท่าไหร่ดีกว่าเพื่อนอยากให้เช่าเท่าไหร่ดีกว่า อ่ะเพื่อนกันกูปล่อยให้เหลือสามหมื่นนะสามหมื่นเพื่อนกันเฮ้ยมันได้พี่เดี๋ยวนิี้บนเดี๋ยวนิมนต์แฟกไปส่งให้เลยเฮ้ยกี่โดนจะบุกกูไปรับท่านเหม็นเลยกี่โดนติดบุกเลยแล้วไม่ไม่เกิดกาตกนะถ้าราคาตกนะถ้าถ้าถ้้าถ้ราคาตกนะเอาจอยละสามร้อยเอาไปก่อนเลยไม่ไหวละกี่ใสเหม็นมากเอาสามร้อยเอาไปเลย ไม่พี่มันมันขังไงครับพี่กลิ่นมันขังขู่ขังขังขังเดี๋ยวกูยังขังแค่ไหนวะนะเดี๋ยวกูนี่บนเฟสไปส่งให้เลยเอาถึงที่เลยเอาก็ิ่นเขาคิดว่าสัตว์ตายเขาับรับมันมันเป็นมันขังครับพี่คือถ้าพี่ยิ่งได้กลิ่นอ่ะมันก็คือแสดงว่ามันขังจริงคนส่งเขาไม่รับนะเขาคิดว่าสัตว์ตายมึงส่งสัตว์ตายไม่ได้เว้ยได้ขนาดนั้นพี่ของแท้เอาของแท้อะใช่ของแท้ผมดูเป็นถมดูครับเป็น ไปไปได้กลิ่นสายอ่ะของแทก็จะเป็นช่วงกลิ่นเหงื่อตอนแบบว่าออกแรงออกกําลังกายมั้งโอ้โหกำลังขูดๆเลยเหรอคุณขูดตรงนั้นเลยเหรอขมคอเลยไอ้กับพี่มันผ่านสมองอุณหภูมิมาเยอะพูดแล้วอยหาว่าไม่เชื่อเดี๋ยวเอาดิพรีเซเตอร์อีกคนมาให้ลองดมว่ากลิ่นเป็นไงล้างน้ำระดับมั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ลองดมดูไม่เชื่อพูดแล้วเดี๋ยวหาว่าน่ามาล่าทีละก็มีอ้วกกันบ้างเหรอ พูดแล้วเดี uh, ๋ยวหาว่าหน้าม้าครับอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อว่ามันกลิ่นพ้าจริงอ่ะแค่นั้นอ่ะรอดูรอดูครับนี่ครับวัทีครับนี่พี่พี่ปีเตอร์ดู่พีแงครับนี่ลองดมตรงสายทำไรกันอ่ะพี่ลองรอผมรอรรอดอก่อนเอาลองดูก่อนว่าเหม็นไหม็นลองหน่อยเอาเดิวดมเอาพูดเอาพูดพูดเด็กเลยไม่เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยเตรียมกันมาเอ้าเป็นไง กูบอกแค่ดมแล้วขนลุกจังหวะเนี้ยของเขาขังจริงจริงไม่ก็ของมันขังถูกปะล่ะเอาแล้วว่าดูกดูดเอาอะถูกปะล่ะอ่ะพี่แบงค์อ่ะพี่ผมขอถามพี่ตรงๆพี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์ใช้แป้งเย็นตังหัวหอมพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ตังหัวหอมใช่จำยัดแป้เย็นตังหัวไม่ไม่พี่แบงค์เอาไม่เนาะไม่เพรกันะพี่รักพี่รักผมอะอ่ะพี่รักพี่รักเองพี่รักเองพี่ถ้าพี่รักผมพี่ แต่ว่าขอได้ยินเสียงฮืดอ่ะซื้ออ่ะซื้อไปเลยอ่ะอ่ะฮืดค่อยอ่ะพี่ได้เปใส่นัดมั้งน้องพี่หายใจเบาตบเข้ามันหายใจเบาได้ไหมน้องขอได้ไหมไม่จมูกพี่บรรดับพี่ดมไปเขาไม่ได้กินไดไมได้ไหมได้ไหมพี่ดมไปก็ไม่ได้กินได้ไหมพี่ไม่เป็นไรที่รักฟาดมดมให้น้องหน่อยมาขอซื้อดึงแรงๆอ่ะซื้อหนึ่งกับซื้อหึงเดิขอซื้อหึงแรงๆรงไดไหมขอซื้อเดียวซื้อเดียวไดไหมได้ไหมเออได้ไหมให้น้องไดไหมแต่พี่จะตายแล้วนะพี่มือห่าตาบานนะซื้อดึงเลยเอาแบบปืนเลยจับมาปุ๊บเข้าหมุป๊บนี่เเลลยย อ๋อเฮ้ยเอาเลยขอที่นึง่นนงให้นิงไม่เท่าไหร่นี่ขอพับตรงก่อนอับน,นี้ชงขอพับไงช่วงขอพับแบบไม้ตายเลย <c oughs> ฟิลเหมือนโดนตุงเช้าเปียกแหล,ะไ,ลกกะไม่ตากันฟิลตั้งก็ดูนึกภาพไม่ออกว่ากลิ่นเหมือนอะไรมึงรอตุ้งเช้ามึงที่เราใส่ไปโรงเรียนหรือไปอะไรเงี้ยมันเปียกแล้วมันอับ แล้วรอหยิบขึ้นมาดมกลิ่นนั่นแหละกลิ่นนั้นเลยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นบีมือกูจะเดาป่ะเดียหยอกหยอกเล่นหอกเล่นหอกเล่นหอกเล่นไม่เหม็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 นเลไม่เหม็นไม่เหม็นก็เฮียละได้หรอผมหยอกเล่นหยอกเล่นอกเล่นหอกเล่นเดี๋ยวไปเอานังยี่หรองมันปีหน้าเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนเกิดแต่ก็ปล่อยเช่าทรับนั้นนี่พาเฮียเนี่ยปล่อยทิ้งไว้ปีนเลยเหรอ ลักตา,<อ>ามันจะบ้าใครเอาผ้าไปจักซักตากแล้วพอนี่ไงอ๋อเออทำความสะอาดได้เหรอได้แนะนำได้อะแต่ต<บ>ัวนั้กเขาไม่ซักกันนะไม่ใช่ซักค้ามันหนึบจุ่มน้้แลวก็ตากไม่หมือนเขาว่าเอาสายทิ้งไปเลย <c oughs> ไม่เอาเอาไปเผาเอาสายนี่เลยเอาสายเผาหน้าบ้านหมาหอนแล้วมึงขังไงนี่ไม่มันเหม็น <c oughs> <c oughs> เอ้าหยอกหยอกเง่้ยหยอกเงี้ย I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Ain't seen the rest I of me. just want to be the best at what I know